สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมกันดีกว่าครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ จิ้งจอกร่วมวงพาเลซแย่งล่าหัวคาบักไปร่วมทีม โดยงานที่ทางคริสตัลพาเลซนะฮะไม่เจองานง่ายในการล่าตัวโอซาคาบักซะแล้ว เมื่อทางเดอะฟ็อกเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการดาวเตะทีมชาติตุรกีรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน โดยทัพจิ้งจอกสยามเป็นข่าวมาว่าได้ยื่นข้อเสนอ แปด ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อคาบักในสัปดาห์นี้ โดยพวกเขาต้องการนำเซนเตอร์แบ็กวัยสิบปีรายนี้มาทดแทนการจากไปของทางเวสต์มอร์แกน โดยก่อนหน้านี้พาเลซนั้นมีการพูดคุยกับทางชาเก้ถึงเรื่องค่าตัวของดาวเตะเติร์กรายนี้ หลังจากที่สโมสรที่ตกชั้นจากทางบุนเดสลีกาเยอรมันไปยังลีกาสองได้ลดราคาคาบักเหลือประมาณ สิบถึงสอง ล้านปอนด์ตามการเปิดเผยของเดอะการ์เดียนซึ่งทางปาทริกวิเอรากุนซือใหม่ของทางดีเอเกิลนั้นก็มุ่งมั่นที่จะเพิ่มตัวเลือกในแนวรับให้มากยิ่งขึ้นหลังจากที่เพิ่งจะคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งมาจากทางเชลซีโดยค่าตัวมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวโดยตามการรายงานระบุเลยว่านายใหญ่คนใหม่ของพาเลซนั้นถือเป็นแฟนตัวยงของคาบักคนนี้ที่เคยมีประสบการณ์ในฟุตบอลอังกฤษมาแล้วกับทางลิเวอร์พูลและเชื่อได้เลยว่าเขานั้นจะพัฒนาได้อีกนะฮะหากได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยคาบักคนนี้ใช้เวลาในครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วกับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลแบบยืมตัวแต่ทีมของทางชิคเก้นคอปบอกปัดที่จะเปิดออปชั่นซื้อขาดที่ราคา สิบแปด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะ เลสเตอร์กำลังชั่งใจจะปล่อยเอนติตี้ไปให้กับทางผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ดีหรือไม่ โดยรายงานในอังกฤษระบุเลยว่าวิลฟรีดเอนติตี้มิดฟิลด์ของทางซูเปอร์อีเกิลเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับทางแมนยูมากกว่าดิแคนไรท์นะซึ่งนักเตะทีมชาติไนจีเรียรายนี้ซึ่งเหลือสัญญาปัจจุบันอีก สาม ปี ช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพของอังกฤษเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันเป็นถ้วยรางวัลแรกของทีมหลังจากที่พวกเขาชนะในเกมฟุตบอลอังกฤษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังตั้งแต่การมาถึงของทางจาดอนซานโชที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาไรท์ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่มีข่าวลือมาว่าจะเข้าร่วมกับทางผีแดงก่อนจะปิดหน้าต่างการโอนไป อย่างไรก็ตามแฮมเมอร์กำลังหาตัวเขาในมูลค่าอยู่ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาขอที่ทางแมนยูนั้นไม่พร้อมจะเจออย่างแน่นอนโดยรายงานยังเผยอีกว่าไรท์ไม่ได้ยกระดับอย่างมากมายในสิ่งที่แมนยูนั้นมีอยู่แล้วในเฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่แต่การย้ายมาที่เอนติตี้นั้นจะเป็นการป้องป้องแนวรับของทางหงแดงได้ดีขึ้นและช่วยให้ทางพอล ป็อกบ้า ทำผลงานที่ดีขึ้น ที่เห็นในผลงานของเขา ซึ่งการแสดงของทางฝรั่งเศสในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปครั้งสุดท้ายที่ผ่านมา เนื่องจากทางเลสเตอร์นั้นพลาดการแข่งขันฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง อาจจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่นักเตะวัยสิบปีรายนี้จะได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำอื่นๆอีกมากมายนะฮะ โดยเมื่ออายุ ยี่สิบสี่ ปีเห็นชัดเจนเลยว่ายังเร็วเกินไปที่จะพิจารณาสถานการณ์ของเอนติตี้คนนี้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่การขาดความสนใจในตัวของผู้เล่น ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดนะฮะตำแหน่งของเขา ซึ่งเขาคนนี้ก็เริ่มเป็นกังวลเมื่อทางเอนติตี้ลงเล่นทั้งหมด สามสิบหก นัดในทุกรายการ และก็ทำไปแล้วทั้งหมด สี่ แอสซิสต์กันเลยทีเดียว เลสเตอร์ซิตี้มีสปอนเซอร์บนชุดแข่งขันครั้งแรกเมื่อใด โดยกันต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสาม เลสเตอร์ซิตี้นั้นลงเล่นถิ่นฟิลเบิร์กสตรีทต่อหน้าแฟนบอลจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบแปด คน โดยวันนั้นจิ้งจอกสยามพบกับทางนอร์ทเคาน์ตี้ในศึกดิวิชั่นหนึ่งซึ่งเป็นลีกสุดของอังกฤษณเวลานั้น ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันในเกมนั้นของทางเลสเตอร์พ่ายกับทางนอร์ทเคาน์ตี้ไป ศูนย์ต่อสี่ อย่างไรก็ตามแม้ผลการแข่งขันจะไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่นัก แต่เกมดังกล่าวนั้นกลายเป็นเกมประวัติศาสตร์ของสโมสร เพราะนั่นเป็นเกมแรกที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ลงเล่นโดยมีสปอนเซอร์บนชุดแข่งสโมสร โดยผู้สนับสนุนชุดแรกของพวกเขาก็คือ อินคูฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากทางเบอร์ตัน โดยที่น่าสนใจก็คือในช่วงแรกนั้นทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษต่อต้านการมีสปอนเซอร์บนเสื้อเป็นอย่างมากเลยนะ โดยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เอฟ เอ ลงโทษทีมนอกลีกอย่างทางแคทเทอริงทาวน์หลังจากที่พวกเขาโฆษณาบริษัทท้องถิ่นบนชุดแข่งขัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ เอฟ เอ อนุญาตให้มีการโฆษณาบนชุดแข่งขันได้ เลเวอร์พูลนั้นก็เป็นทีมแรกที่สัญญากับทางฮิตาชิ บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดัง สปอนเซอร์บนชุดแข่งขัน ซึ่งทำให้ทีมอื่นๆในลีกตัดสินใจ เปิดรับผู้สนับสนุนนอกเสื้อตามมาในที่สุด ซึ่งทางเลสเตอร์ซิตี้เองก็ได้อินคูฟเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนบนอกเสื้อครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดสาม หลังจากที่ทางอินคูฟเป็นผู้สนับสนุนรายแรกของสโมสรทีมจิ้งจอกสยาม ก็ได้ร่วมงานกับทางผู้สนับสนุนรายต่อๆไป อย่างเช่นมันฝรั่งวอลเกอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า แอล จี Aris and An Leicester Top Thai King Power Stadium ซึ่งแคมเปญไทยสมายวิจูและก็ฤดูกาลล่าสุดกับทางแพลตฟอร์มเทรดทางออนไลน์ชื่อดังอย่างทาง เอฟ บี เอส นั่นเอง โจนาธาน มอร์แกนเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเป็นที่เรียบร้อย โดยสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางโจนาธาน มอร์แกนผู้จัดการทีมหลังพาทีมจิ้งจอกสยามสาวเนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ Women Championship เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยมอร์แกนนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมของสโมสรตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า แล้ว ก่อนจะพาทีมสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ จนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดของทาง เอฟ เอ Women Super League เขาคนนี้พาทีมจิ้งจอกสาวเก็บไปทั้งหมด ห้าสิบ แต้มนะฮะ คว้าชัยชนะถึง สิบหก นัด จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบ นัด โดยทำไปแล้วทั้งหมด ห้าสิบ ประตู ในฤดูกาลแรกฐานะทีมฟุตบอลอาชีพ ซึ่งเลสเตอร์ทีมหญิงคว้าชัยอย่างต่อเนื่อง สิบสอง นัดในลีก ซึ่งเป็นสถิติในการคว้าชัยติดต่อกันมากที่สุดในแชมเปี้ยนชิพ ก่อนที่จะมีการฉลองการเลื่อนชั้นสู่ เอฟ เอ Women Super League ในเกมนัดสุดท้ายที่สนาม King Power Stadium โดยมอร์แกนยังสร้างผลงานในบอลถ้วยพาเลสเตอร์ทีมหญิงเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลคอนติเนนทัลไทยลีกคัพฤดูกาลล่าสุด รวมถึงพาทีมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย ฟุตบอล Vitality Women เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยเขาได้บอกว่าผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งในฤดูกาลที่แล้ว เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม เราทำผลงานได้อย่างดีมากเลยนะ เป็นปีที่แข็งแกร่งของพวกเราจริงๆ เราคว้าแชมป์ลีก และก็ทำลายสถิติของลีก สำหรับผมแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมต้องการพาทีมสู้ต่อไปในศึก เอฟ เอ Women Super League ในฤดูกาลหน้า และผมก็ดีใจมากเลยนะ ที่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสโมสรได้แล้ว แอล เอ เอฟ ซี ที วี ถ่ายทอดสดเกมอุ่นเครื่องพบกับทางเบอร์ตันอันเบรียน โดยเกมที่ทางเลสเตอร์ซิตี้เตรียมลงสนามอุ่นเครื่องนัดแรกในช่วงปรีซีซั่นด้วยการบุกไปเยือนเบอร์ตันอันเบียนในวันนี้ โดยแฟนบอลจิ้งจอกสยามสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง แอล ซี เอฟ ซี ที วี ซึ่งเลสเตอร์จะออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการบุกไปเยือนปีเบรลี่สเตเดียมบ้านของทีมเบอร์ตันอันเบรียนที่มีเจมี่ฟรอยฮัสเซลแบงค์อดีตดาวยิงเชลซีคุมทัพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งจะคิกออฟกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งแฟนบอลจิ้งจอกสยามสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง แอล ซี เอฟ ซี ที วี และก็ช่อง YouTube แอล ซี เอฟ ซี โดยตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยจะมีลูอิส เมสัน และก็อดีตตำนานของทีมอย่างทางแมตต์ เอเรียตเป็นผู้ดำเนินรายการก่อนเกม ส่วนการบรรยายเกมสดๆที่สนามจะเป็นหน้าที่ของเจอร์รี่แท็กการ์ดและก็จอห์นดัน นอกจากนี้เลสเตอร์ซิตี้จะทำการถ่ายทอดสดเกมอุ่นเครื่องทุกนัดที่เหลือผ่านทาง แอล ซี เอฟ ซี ที วี เช่นเดียวกัน โดยจะมีคิวอุ่นเครื่องกับทางวีคอม วันเดอเรอร์ ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ และก็บียาร์เรอันกันต่อไปนะ และคลิปข่าวของทางเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเช้าก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ